มีภาพนี้ ที่เป็นทหารไทย ที่ไม่เชื่อฟังคำสั่ง พูดแล้วน้ำลายหกกินมะม่วงเบา ที่เชื่อไม่เชื่อฟังคำสั่ง โดนระเบิดตุ้มเข้าไปเลย แต่ปลอดภัยนะ นั่นนะฮะ
เตรียม เป็นไรวะ เตรียมเป็นไรไหม
เนี่ยเพจ Army Military Force เขาเตือนทหารสาย influ หรือสาย creator ที่อยู่แนวรบไทยกัมพูชา ทางการเขาให้งดถ่ายคลิปหรือโพสต์ เพราะกัมพูชาเก็บข้อมูลโซเชียลของทหารไทยทั้งตำแหน่งที่อยู่พิกัดทางทหาร ในส่วนนี้เนี่ยเพจ Army Military Force เขาโพสต์คลิปทหารนายนี้อยู่ในบังเกอร์กำลังไลฟ์ ปรากฏมีกระสุนปืนคอตกใส่หน้าบังเกอร์เสียงตูมสนั่นมีประกายไฟกับเศษดินกระจายเลย แล้วตามมาด้วยเสียงร้องโอย
แจ้งลูกมัจจุราชเดี่ยวนะครับตอนนี้บินผ่านหลังพยัคฆ์แล้วบินผ่านหลังพยัคฆ์แล้ว เตรียม เป็นไรวะ เตรียมเป็นไรไหม
นั่นแหละ อ๋อ ก็จะมีเสียงเป็นอะไรไหม โอ้ยแล้วก็คลิปตัดไป ทั้งหลายทั้งปวงนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ นอกจากจะมีความเสี่ยงแล้ว ในเรื่องของการบอกพิกัดโดยเฉพาะถ้าไลฟ์เนี่ย ยังเป็นการกระทบต่อความมั่นคง ก็เลยมีคำเตือนเนี่ยท่านผู้ชม อย่างกองทัพภาคที่2เขาโพสต์เมื่อเช้านี้ งดไลฟ์งดโพสต์งดแชร์ ไม่ต้องรีบแจ้งลงสื่อ การปฏิบัติการทางทหารยังไม่จบ การบอกลักษณะพื้นที่เฉพาะเจาะจงหรือพื้นที่พิกัด ยิ่งสร้างอันตราย ให้กับผู้ปฏิบัติงานในหน้าที่ ในพื้นที่ อันนี้กองทัพภาคที่2ย้ำอีกทีหนึ่ง งดไลฟ์ งดไลฟ์สิไม่ใช่งดไลฟ์งดไลฟ์ งดโพสต์งดแชร์ การปฏิบัติการทางทหารที่ยังไม่จบ อันตรายต่อผู้ปฏิบัติงาน อ้าวนี่ พอเห็นภาพ กองทัพภาคที่2แล้วก็ดูกันต่อไปอีก ทหารกัมพูชา หลังจากที่สมเด็จฮุนเซน ได้โพสต์ว่า ขณะนี้ ถ้าเป็นไปได้ ให้งดหรือลดการรับประทานหรือรับบริจาค บะหมี่สำเร็จรูปไปที่ทหารแนวหน้าของกัมพูชา ข้อหนึ่งคงไม่เอ่ยชัดหรอกเป็นเพราะเป็นสินค้าไทยไหม แต่ข้อหนึ่ง ฮุนเซนรณรงค์ให้ส่ง หรือรับบริจาคข้าวตอกจากข้าวใหม่ ให้ไประดมกันซื้อข้าวใหม่ และทำเป็นข้าวตอก ส่งไปให้กับทหารในแนวหน้านี่ฮะท่านผู้ชม เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ภาพล่าสุด ทหารเขมรโพสต์ภาพกินเสบียงที่แนวหลัง ส่งใหม่ นั่นก็คือข้าวตอกคั่ว ที่ฮุนเซนประกาศรับบริจาค และระบุข้อความว่า 5-6 วันกินแบบนี้ คือคงน้อยใจอ่ะ เขาเขียนว่าอะไรรู้ไหม ขึ้นอยู่หน้าจอใช่ไหมนั่น 5-6 วันกินแบบนี้ แต่ เสียมหรือว่าสยามกินเนื้อวัว แล้วจะไปสู้สยามได้ยังไง <laughs> กินข้าวตอก